ชึบ ชึบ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  ฮึบ โอเค โอเคสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับคนดูทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาทุกคนมาใครที่เข้ามาใหม่นะทุกคนอย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะทุกคน โอเค ชึบชึบ โอเค let's go คนดูครับคนดูครับใครที่เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะทุกคนใครที่เข้ามาอย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มนะครับ โอ้ย ครับไป กันก่อนไปกันก่อนไปกันก่อนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  เอ๊บเอ๊บชบชบ สวัสดีค่ะมาคนแรกเลยสวัสดีครับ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 ไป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 ทุกคนไปไปไป มาชนะทุกคนชนะวันนี้เราจะชนะวันนี้เราจะชนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 วันนี้เราจะชนะทุกคนวันนี้เราจะชนะนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย เฮ้ยใจเย็นดิคนดูคนดูใจก่อนครับคนดูใครที่เข้าใหม่ใจเย็นก่อนนะครับคนดูใครที่เข้าใหม่ต้องใจเย็นก่อนนะทุกคนนะใครที่เข้าใหม่ต้องใจเย็นก่อนนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยใครที่เข้าใหม่ใจเย็นก่อนทุกคนใครเอ้ยมาดิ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 ใครที่เข้าใหม่ต้องใจเย็นก่อนนะครับคนดูใครที่เข้าใหม่ต้องใจเย็นก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  โอ้ย ฮับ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  คนดูครับใครที่เข้าใหม่ใจเย็นก่อนนะทุกคนใครที่เข้าใหม่ใจเย็นก่อนครับอย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มใครที่เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดติดตุ่มใจเย็นใจเย็นใจเดี๋ยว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 ไม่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 ได้ตึงไม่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 ได้ตึง ไม่ได้ตึงหรอกครับไม่ได้ตึงหรอกครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยคนดูอย่าพิมพ์ TNT นะครับใครที่เข้ามาใหม่อย่าพิมพ์ TNT นะคนดูนะใครที่เข้ามาใหม่อย่าพิมพ์ TNT นะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย โอ้ย มา <coughs> มาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ใช่พี่เพิ่งขึ้น stream ครับน้อง เพิ่งขึ้น stream ใช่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 เพิ่งขึ้น stream ครับเพิ่งขึ้น stream เลย ไป ไปครับทุกคนไปสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมันไม่มีใครทำอะไรพี่ได้หรอกน้องเชื่อพี่ดิมันไม่มีใครทำอะไรพี่ได้หรอกมันไม่มีใครทำอะไรพี่ได้หรอกสบายสบาย ชิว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 แป๊บเดียวก็ชนะแล้วแป๊บเดียวก็ชนะแล้วแป๊บเดียวก็ชนะแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับมาดิ มาดิ <coughs> มาดิ มาดิครับผมมาดิไปครับพอดูไปมาดิมาดิมาดิ let's go let's go let's go สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  ชึบชึบเฮ้ยคนดูอย่าเพิ่งเคาะหน้าจอครับอย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดที่ตุ่มโอ้ยคนดูใครที่เข้ามาอย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดที่ตุ่มนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮึบเฮึบ มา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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ฮึบโอเค ทำไมคนกดไลค์น้อย มันคนมันเพิ่งมาวัยรุ่นมันเพิ่ง stream มาวัยรุ่นคนมันเพิ่งมานะครับใจเย็นๆนะทุกคนนะ ใจเย็นนะครับคนเพิ่งขึ้น stream นะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  โอ้ย ครับ เฮิบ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  หยุด stop TNT ใช่ stop TNT ก่อน stop TNT ก่อน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  ไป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 คนดูครับใครที่เข้ามาอย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดตุ่มใครที่เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งเคาะจออย่าเพิ่งกดตุ่มคนดูใจก่อนนะใจก่อนนะใครที่เข้ามาอย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดตุ่มนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไป <coughs> ไปครับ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  โอเค โอเค จำผมได้ไหมสวัสดีครับน้องชินสวัสดีน้องชายสวัสดีน้องชินสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยคนดูอย่าเพิ่งเคาะจอได้ไหมใครที่เข้ามาอย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดตุ่มได้ไหมครับใครที่เข้ามาใหม่อย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดตุ่มได้ไหมทุกคน ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ โอเค ลุย ลุย ลุยลุยลุย วันนี้คนดูเยอะจังครับ เยอะใช่ไหม วันนี้คนดูเยอะใช่ไหม เยอะใช่ไหมเนี่ยเยอะเยอะกี่โมงมันเยอะกี่โมงวะเนี่ยวัยรุ่น เฮิบเฮิบ เฮิบ เฮิบ เฮิบโอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจคนดูคนดูครับผมคนดูใจก่อนนะใครที่เข้าใหม่อย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดในตุ่มนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าเพิ่งเคาะหน้าจออย่าเพิ่งกดในตุ่มนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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  เอ๊บ จบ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  โอเคไป ไปลุยทุกคนลุย let's go ลุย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  ชึบ อะไรอะ Stop TNT โอเคโอเคโอเค Stop T Stop TNT Stop TNT เฮึบเฮึบ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับ หืม โอเค ผมว่าพี่ชนะอยู่แล้วเพราะวันนี้คนใช่ใช่วันนี้คนดูเยอะจัด พี่ก็ว่างั้นพี่ก็ว่างั้น เอ๋ เอ๋ อย่าบอกว่าน่าจะไม่อยู่หน้าฟีดไม่อยู่หน้าฟีดแน่เลยไม่เป็นไร โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรครับน้องชาย อาจจะโดนปิดฟีดเล็กน้อยถึงปานกลาง ไม่น้อยอ่ะน่าจะเยอะอยู่ น่าจะเยอะอยู่น่าจะเยอะอยู่น่าจะเยอะอยู่ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมา โอเค ชึบ <coughs> ชึบชึบ ชึบ ชึบเย่เย่คนดูเพิ่ม เพิ่มเหรอ ไหนวะ10 ล้านคนเลยนะ10 ล้านคนเลยนะ ช่วยตรงไหนพี่โอ้ยนะโปรเลยครับน้องถ้าจะช่วยนะหน้าโปรได้เลยวัยรุ่น เอ๋ เป็นล้านเลยพี่เป็นล้านเลยน้องแบบนึงนะ อะไรวะช่องพี่มันต้องเล่นแต่ Roblox หรือไงวะ ฮะน้องชายน้องชายคิดว่าช่องพี่มันต้องเล่นแต่ Roblox หรือเปล่าวะถึงมันจะมีถึงแบบว่าถึง TikTok เขาจะเปิดให้มีคนดูนะวัยรุ่น วัยรุ่นว่าไงช่องพี่ต้องเล่นแต่ Roblox หรือไงวะวัยรุ่น เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ น้องชายเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวพี่ไปไล่เกม Roblox เดี๋ยวพี่ไปไล่เกม Roblox นะเดี๋ยวพี่ไปไล่เกม Roblox ดูนะมันจะต่างกับอันนี้ไหมเดี๋ยวพี่ลองไปไล่เกม Roblox ดูนะ เดี๋ยวพี่ลองไปไล่เกม Roblox ดูมันจะต่างกับเกมนี้ไหมสวัสดีครับน้องเตสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเตสวัสดีครับ เออ